โอเค อายุหลายริ้วรอยตีนกามีมาเป็นเรื่องปกติ ตะกั่วมีไผสนใจอยากสิลองทาเบิ่งบ่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Eye Style ค่ะ เดี๋ยวนะคะ ปากซีด โอเค ขนาดลิปทาปากนี่ก็ยังมีให้เฮาเลือกตั้งหลายสีหลายยี่ห้อเฮานี่ถือว่าโชคดีขนาดใดที่เกิดมาในยุคสมัยที่มีให้เฮาเพียบพร้อมทุกอย่างโดยที่เฮาบ่ต้องไปสรรหาและก็สรรสร้างขึ้นมาเอง นี่แหละค่ะด้วยความสบายก็ต้องเฮ็ดให้เฮานึกย้อนไปถึงคนสมัยตะกี้ค่ะ ว่าเขาใส่อิหยังแต่งหน้าล่ะ แล้วเครื่องสำอางเขาเฮ็ดจากอิหยังแต่งแบบใด แล้วเป็นจั่งใดแน่เฮ็ดให้เกิดข้อสงสัยอย่างมากเลย ก็เลยต้องไปค้นหาข้อมูลค่ะว่าในสมัยตะกี้นี่ เขาเอาอิหยังแต่งหน้าและรู้บ่คะในขณะที่เขาไปค้นหาข้อมูลก็ได้พ้อว่าจริงๆแล้วความสวยความงามนี่มันมีพร้อมกับผู้หญิงและคนเฮามาบ่รู้กี่ยุคกี่สมัยแล้ว หนึ่งในนั้นคือยุคอียิปต์ค่ะเว้าถึงอียิปต์นี่มันเป็นอีหยังที่บ่รู้จักพันพันปี แล้วเขาคิดขึ้นมาได้จั่งใดเขาเอาอีหยังมาแต่งหน้าแล้วส่วนผสมมันเฮ็ดมาจากอีหยังนี่ล่ะค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้ยิ่งอยากรู้ว่า เขาเอาอีหยังมาแต่งหน้าไปเบิ่งพร้อมกันเลยค่ะว่าเครื่องสำอางในยุคของอียิปต์นี่มีอีหยังแหน่และเฮ็ดจากอีหยังแหน่ค่ะ อันดับแรกก่อนการสิไปแต่งหน้าเฮาก็ต้องบำรุงก่อนแม่นบ่ค่ะ อายุหลายริ้วรอยตีนกามีมาเป็นเรื่องปกติ และรู้บ่ค่ะ คนในยุคอียิปต์เขาคิดค้นเครื่องสำอางลดรอยเหี่ยวย่น ซึ่งวัตถุดิบที่เอามาเฮ็ดก็มียางเหนียวจากยางไม้หอม ผสมกับหญ้าแห้วหมูบด เอามาร่วมร่วมร่วมกัน และก็เอาไปใส่น้ำหมักจากเนื้อเยื่อพืชค่ะ เอามาผสมผสมกันแล้วก็มาละเลงทาหน้าเฮ็ดให้หน้าของคนในยุคอียิปต์ดูสวยและอ่อนเยาว์ค่ะ หลังจากบำรุงเรียบร้อยแล้วเฮาก็ต้องมาทาครีมกันแดดค่ะ ครีมกันแดดของเฮาก็คือน้ำมันและก็ไขมันที่สกัดจากพืชและก็สัตว์นานาชนิด เช่น ไขมันจากห่าน น้ำมันมะรุม และครีมขี้ผึ้งค่ะ นอกจากสิป้องกันผิวจากแสงแดดได้แล้ว ก็ยังเฮ็ดให้ผิวของเฮาชุ่มชื่น และก็อุดมไปด้วยวิตามินต่างๆ และก็ลดการเกิดริ้วรอย และที่สำคัญก็ยังต่อต้านอนุมูลอิสระนำด้วยค่ะ ต่อไปมาเริ่มแต่งหน้ากันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเฮาก็ต้องรองพื้นก่อน ซึ่งรองพื้นที่เฮาได้ได้มาจากสารสีขาว ที่ได้มาจากคาร์บอเนตของตะกั่ว ตะกั่ว อย่างที่เฮาฮู้กันดีค่ะว่าตะกั่วนี่เป็นพิษกับร่างกายเฮาขนาดใด ซึ่งมันสิส่งผลให้เฮาเกิดอาการวิงเวียน เบื่ออาหาร กินข้าวบ่ลง เจ็บท้อง มีอาการต่างๆนานา บางรายรุนแรงถึงขนาดเสียชีวิตได้เลยค่ะ แต่สารตะกั่วนี่บ่ได้มีแค่คนอียิปต์เด้อค่ะที่เอามาใช้ แต่มีมาตั้งแต่ก่อนยุคหินแล้วค่ะ ซึ่งบ่ว่าสิเป็นการผสมในอาหารหรือว่าปนเปื้อนมากับของใช้ต่างๆ อ๋อ ได้ยินมาว่าทางยุโรปนี่ เขาก็ใช้สารตะกั่วเป็นองค์ประกอบในสีวาดภาพนำเด้ค่ะ ต่อมาค่ะ มาฮอดไฮไลท์ของความเป็นอียิปต์นั่นก็คือการเขียนตาให้เฉี่ยวคม ซึ่งสีที่ใช้เขียนก็สิมีสีเขียวกับสีดำ สีเขียวได้มาจากหยัง สีเขียวนี่ได้มาจากแร่มาลาไคต์ที่เป็นสินแร่ทองแดง แต่ว่าสีเขียวนี่ เขาสินิยมเขียนแค่ในยุคของโอลด์คิงดอม ต่อมาจั่งค่อยมานิยมเขียนเป็นสีดำ ซึ่งสีดำที่ได้ก็ได้มาจากโคและกะถ่านคาร์บอนค่ะ การสิเขียนให้เป็นอียิปต์เฮาสิต้องมีแท่งไม้น้อยๆที่เปรียบเสมือนเป็นแท่งของอายไลเนอร์ เอาไปจุ่มสีและก็มาทาเปลือกตาเทิงกับเปลือกตาล่าง ทาตั้งแต่หัวตามาฮอดหางตาเลยค่ะ คนอียิปต์เขาเชื่อว่าการทาขอบตานี่ มีพลังทางเวทมนต์ในการเยียวยารักษาแฝงอยู่ค่ะ ซึ่งก็อาจจะเป็นจั่งซั้นอีหลี เพราะถ้าอธิบายตามหลักของวิทยาศาสตร์แล้ว การทาตาของคนอียิปต์มันก็อาจสิช่วยลดการติดเชื้อทางดวงตาที่มาจากแสงแดดและก็ฝุ่นได้ค่ะ เขียนตาแล้วก็อย่าลืมเขียนคิ้วนำเด้อค่ะ เขียนคิ้วให้ดำสิได้ดูสวยคมเป็นแบบอียิปต์โดยแท้เลยค่ะ ต่อไปมาทาปากกับแก้ม ให้ดูละเลื่อและก็สวยมีชีวิตชีวาค่ะ ซึ่งสีที่ได้ก็ได้มาจากดินเทศสีแดง วิธีเฮ็ดบ่ยากเลย แค่เอาดินเทศสีแดงมาผสมกับน้ำคนให้เข้ากันจักหน่อย และก็เอามาทาปากกับแก้มได้เลยค่ะ ใบหน้าสวยเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็เหลือเล็บ เล็บสีงามในยุคนั้นต้องเป็นสีเหลืองหรือสีส้ม สีที่ได้ก็ได้มาจากต้นเฮนนาค่ะ มีไผสนใจอยากสิลองทาเบิ่งบ่ค่ะ จากที่เว้ามาทั้งเบิดนี่ การที่คนอียิปต์เขาเขียนหน้าเขียนตา เขาก็บ่ได้ต้องการแค่สิสวยหล่ออย่างเดียวดอกค่ะ เพราะเขามีความเชื่อว่าความสำคัญของการแต่งหน้ามันบ่ได้มีเพียงแค่ในโลกนี้ แต่มันยังเป็นสิ่งจำเป็นในโลกหน้า โลกหน้าคืออิหยัง โลกหน้าก็คือโลกหลังความตายค่ะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่ตายแล้วก็ต้องมีการนำเครื่องสำอางไปใส่ในขวดโหล และก็นำไปบรรจุในสุสานพร้อมกับศพ เพราะเขาเชื่อว่าหลังจากที่ตายแล้ว ทุกคนสิต้องแต่งองค์ทรงเครื่องให้สวยหล่อใส่เสื้อผ้าที่ดูสะอาดสะอ้าน เขียนขอบตาให้ดูงดงาม เพราะถ้าผู้วายชนม์ผู้ใดบ่แต่งองค์ทรงเครื่องก่อนที่สิไปพบกับเทพโอซิริส พระองค์ก็สิบ่ยินยอมให้ผู้นั้นได้ไปใช้ชีวิตนิรันดร์ในโลกหน้านั่นเองค่ะ เป็นจั่งใดคะทุกคน เข้าใจไปค่ะว่าคนอียิปต์เป็นหยังเขาถึงต้องให้ความสำคัญกับการแต่งองค์ทรงเครื่องขนาดนี้ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe หรือไปกดติดตามใน Instagram ของอายก็ได้เด้อค่ะ หรือถ้าไผมีความรู้อิหยังเพิ่มเติมก็สามารถมาคอมเมนต์ให้อายได้เด้อค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย